สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทย พบกับผม PJ Note คนเดิมนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในเกม จี ที Gran Turismo เจ็ด นะครับ วันนี้เรามาในรถ Mini Cooper S นะครับ เราวันนี้เรามาลอง track ที่ซาร์ดิเนียนะครับ ซาร์ดิเนียรถ track จะมาลองดูความแรงของเจ้า Mini Cooper ตัวนี้คันสีเหลือง ไม่รู้จะพอสู้กับทีมงานได้หรือเปล่า ชนชนชน นี้เราออกสตาร์ทอันดับสิบนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อันดับหก อันดับหนึ่งคือมิสเตอร์เรเยสจากสเปนเจ้าเดิม <laughs> อินเตก้านะครับ สนามนี้ดูง่ายๆ แป๊บเดียวกระโดดขึ้นมาอันดับสองแล้ว เอ๊ะ หรือว่ารถเราแรง <laughs> อันดับหนึ่งครับริเตเรียส มาในรถ Clio อาร์ เอส Trophy คันสีขาว แท็กนี้ สี่รอบนะครับ บัง บังทุกเลน บักภาคเลย โอ้โห มี มีสะบัด มีสะบัด ภูเขาสวยมาก <laughs> ปาดกลับคืนด้วย เหมือนจะแรงอยู่คันเดียว ประเทศอื่นนี่ตามหลังนี่ไกลเลย โอ้ยลืมดูลืมดู เกือบเกือบ จะถึงสองร้อยไหม น่าจะถึง หลุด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  คันหน้านี้ก็เอาเรื่องนะเรเยสเนี่ย ตอนแรกคิดว่าขี้ขี้ ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ขี้แล้ว <laughs> เพราะว่าไม่ปวด เงา ห้าบาทสิบบาท สับเกียร์ผิด อันดับสามนี่เวนเซ่ จากบราซิล ตามหลังเราอยู่ประมาณสองวินาที ตบแซงดีกว่า โอ้ดูรถมันดิ จอกจอก หรืออาจจะมาสู้กับมินิคูเปอร์ เป็นการดริฟท์ที่สวยมาก โอ้โหนี่เราห่างจากเรเยส สามวิเลยนะเนี่ย ทิ้งห่างตั้งแต่ รอบที่สอง เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ตอนแรกคิดว่า กังวลว่าจะสู้เขาไม่ได้ พอตอนนี้เนี่ยเหลือเฟือเลย ความแรงมาเต็ม จนได้ ทำไมมันเหงาเปล่าเปลี่ยวอย่างนี้ โอ้ เพื่อนเพื่อนกัน เพื่อนเพื่อนพากันไปไหนกันหมดเนี่ย ถ้าจะเป็นผู้นำขนาดนี้ ปล่อยให้ลงแข่งคนเดียวยังได้เลย ไม่อยากจะคุยอะครับ เล่นโค้งสักหน่อย รอบสุดท้าย รอบที่สามเวลาไม่ดีเลย ใจร้อน พอใจร้อนนี่เราแหกโค้งทุกที ไม่ไหว ไม่ไหว นี่ต้องจอดนอนรอไหมเนี่ย ทิ้งห่างเก้าวินาที จริงๆมันอยู่ที่คนขับอะเนาะ หรือเราจะไม่เหมาะกับรถซีซีเล็ก ซะแล้ว โค้งนี้เกือบหลุดทุกรอบ โค้งสุดท้ายครับ ไม่จับ เป็นการชนะแบบใสสะอาด